อะไรวะ เป็นไงวะ เกมมันบอกว่าห้ามเปิดประตูอะ อยู่ใน open เปิดไม่ได้เหรอ ไม่ให้กูเปิดเหรอ เอาประตูไหนอะไอ้น้อง คิว เฮ้ย อ๋อกุญแจ ไอ้เหี้ยตกใจหมด ไอสัตว์เกมไว8อ้าวได้คีย์แล้ว เกมไว8มันจะขนาดไหนวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะใครกรีด กรีดทำเหี้ยอะไร สงสัยอันนี้แหละ เอออะไรวะ ยังไม่โดนยังไม่โดน คิว โหยเหี้ย